เรื่องผีสวนทุเรียนร้าง บ้านต่อยอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี ในอำเภอที่ต่อยอยู่นั้น ส่วนมากมักจะมีอาชีพทำสวนผลไม้กันเป็นส่วนใหญ่ อย่างเช่นสวนทุเรียน สวนมังคุด สวนเงาะ บางสวนก็ปลูกผลไม้แบบผสม ซึ่งเรื่องหลอนๆนั้นก็เกิดขึ้นในสวนผลไม้นั่นเอง ช่วงนั้นเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว น้ำค้างก็เริ่มลงมาบ้างแล้ว ซึ่งน้ำค้างนั้นเป็นอาหารชั้นดีของเหล่าจิ้งหรีดในสวนผลไม้ ทำให้มีจิ้งหรีดอยู่กันเต็มไปหมด และจิ้งหรีดเหล่านี้ที่เป็นอาหารโปรดของต๋อยและคนในหมู่บ้าน คืนนั้นเป็นคืนที่เสียงจิ้งหรีดร้องระงมดังไปทั้งสวน ต่อยจึงชวนลูกพี่ลูกน้องชื่อดิดออกไปจับจิ้งหรีดกัน วิธีการจับก็ไม่ยากเท่าไหร่ ธรรมชาติของจิ้งหรีดเวลามันร้อง มันมักจะออกมาอยู่ที่ปากรูของมัน แต่ถ้าหากมีอะไรไปรบกวน มันจะรีบมุดรูกลับทันที เวลาจับก็ต้องใช้เสียมอันเล็กๆปักลงดิน เพื่อดักรูมันไว้ ไม่ให้มันมุดกลับเข้ารูได้ จากนั้นก็จะจับตัวมันใส่ขวด ซึ่งขวดที่ใช้ก็จะเป็นขวดน้ำอัดลมพลาสติกแบบธรรมดาธรรมดา ทั้งสองพี่น้องจึงเดินหาจับจิ้งหรีดกันไปเรื่อย จากสวนหนึ่งไปยังอีกสวนหนึ่ง แล้วแต่ละสวนแต่ละแปลง มันจะเป็นที่ดินที่ติดติดกัน พอเวลากลางคืน มันก็จะไม่รู้เลยว่า สวนของใครเป็นสวนของใคร พวกเขาเดินกันไปตามเสียงจิ้งหรีด และเดินไปไกลแค่ไหนก็ไม่รู้ จนไปถึงสวนสวนหนึ่ง ซึ่งสวนนี้สภาพมันดูรกกว่าสวนอื่น เหมือนไม่มีคนมาดูแล หรือมาทำสวนนานมากแล้ว แต่เสียงจิ้งหรีดในสวนนี้ดังมาก ทั้งสองคนเลยเดินด้อมๆมองๆ ส่องไฟไปหาดูว่าจิ้งหรีดมันร้องอยู่ตรงไหนกันแน่ น่าแปลกที่เสียงร้องดังกันขนาดนั้น แต่กลับไม่เห็นรูจิ้งหรีดเลย แต่ทั้งคู่ก็ยังพยายามเดินหากันต่อ จนเดินไปถึงต้นทุเรียนต้นหนึ่ง ซึ่งเป็นลักษณะต้นทุเรียนต้นใหญ่ ดูดูแล้วน่าจะอายุหลายปีอยู่ ซึ่งใต้ต้นทุเรียนนั่นเอง ที่ต่อยและดิดได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องดังกว่าที่อื่น ทั้งสองคนส่องไฟอยู่ใต้ต้นทุเรียน ไฟที่ใช้นั้นเป็นไฟฉายแบตเตอรี่ แบบที่มีสายสวมไว้ที่หัว ไฟจะอยู่ตรงหน้าผาก และระหว่างที่ส่องไฟหาจิ้งหรีดอยู่ พวกเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนกิ่งทุเรียนเขย่าอย่างแรง มีเสียงดังฟึบ ฟึบ ฟึบ ทั้งๆที่ในตอนนั้นไม่มีลมพัดมาเลยสักนิด ทั้งคู่จึงพร้อมใจกันส่องไฟขึ้นไปมองบนต้นทุเรียน แต่ก็ไม่มีอะไรเลยตอนนั้นต่อยก็เริ่มใจคอไม่ดีแล้วเขาจึงค่อยๆหันหลังเตรียมที่จะเดินออกมาจากใต้ต้นทุเรียนนั้น แต่พอก้าวขาออกมาได้ 3-4 ก้าวเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรสักอย่างร่วงลงมาจากต้นทุเรียนดังตุบทั้งสองคนจึงตกใจและหันหน้าส่องไฟไปตรงนั้นพร้อมกันก็น่าแปลกอีกที่ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลยที่สำคัญบริเวณนั้นมีต้นหญ้าขึ้นเลยเข่าแต่หญ้าแถวนั้นไม่ยุบลงไปเลยสักนิด ขณะที่กำลังยืนงงกันอยู่พวกเขาก็ได้ยินเสียงกิ่งทุเรียนเขย่าอีกครั้ง แต่คราวนี้มันดังขึ้นกว่าเดิม และก็ไม่ได้มีแค่เสียงเขย่าเท่านั้น มีเสียงอึกอึกอึกแบบคนหายใจไม่ออกทั้งสองคนเห็นร่างผู้ชาย อายุประมาณ50กำลังดิ้นทุรนทุรายสะบัดขาไปมาอย่างแรง ที่คอของเขามีเชือกผูกไว้ด้วย โดยเชือกนั้นถูกมัดไว้กับกิ่งทุเรียนภาพที่ได้เห็นนั้นน่ากลัวมากเพราะชายคนนั้นกำลังตาเหลือกปูดโปนจนแทบทะลักออกมาจากเบ้าลิ้นจุกปาก ทั้งสองมือของเขาก็ดึงเชือกที่รัดคอเอาไว้ภาพที่เห็นนั้นทำให้ต่อยและดิดต่างยืนช็อกกันอยู่ ขาสั่นเหงื่อแตกพลั่กจะวิ่งก็วิ่งไม่ได้พวกเขาแทบทรุดลงไปกองกับพื้นตรงนั้น ร่างของผู้ชายคนนั้นดิ้นอยู่ราวๆเกือบนาที แล้วก็หยุด ก่อนที่ผู้ชายคนนั้นจะหันมามองที่ต่อยกับดิด ทำหน้าตาดุดัน แล้วพูดว่า เอากูลงไปหน่อย ทั้งต่อยและดิดอยากจะวิ่งแต่ก้าวขาไม่ออกร่างนั้นยังพูดต่ออีกว่า ถ้ามึงไม่ช่วยเดี๋ยวกูลงไปเองพอพูดจบ ร่างนั้นก็ร่วงลงมาดังตุบเสียงดังสนั่นแบบเดียวกับที่พวกเขาได้ยินตอนแรก พอตั้งสติได้ต่อยก็หลับตา นึกถึงพระที่บูชาไว้ที่บ้านเขาจึงเริ่มขยับได้ทั้งสองคนจึงหันมามองหน้ากัน แล้ววิ่งออกไปจากตรงนั้นจนมาถึงบ้าน พอเข้าบ้านได้พวกเขาก็รีบเอาพระมาคล้องคอ แล้วเข้านอนคุมโปงทันทีโดยไม่บอกผู้ใหญ่ จนเช้ามาทั้งคู่ก็เป็นไข้ปากสั่น พอช่วงสายๆถึงดีขึ้นถึงกล้าเล่าให้ย่าฟัง ย่าเล่าว่าสวนนั้นเป็นของลุงคนหนึ่งแกเป็นคนกรุงเทพที่มาซื้อสวนไว้ปลูกผลไม้แต่พอทำไปได้ไม่นานก็เหมือนมีปัญหาอะไรสักอย่างเลยมาผูกคอตายที่ใต้ต้นทุเรียนซึ่งย่าบอกว่าแกก็ตายไปเป็นสิบสิบปีแล้วไม่น่าจะออกมาหลอกเด็กเลย พอแกตายไป ในสวนนั้นก็ไม่มีใครมาดูแลนานๆทีก็จะมีคนเข้ามาตัดหญ้าบ้างพอต่อยกับดิดได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกขนลุก และหลังจากวันนั้น พวกเขาก็ไม่กล้าเดินไปหาจิ้งหรีดในตอนกลางคืนอีกเลย